เอาลำคือลุงป๋องตัดให้อยู่ฟังพี่นะลุงป๋อง นี่เพื่อแหลงอันลำเนี่ยอุ้ย เนี่ยอะไรเนี่ย ว้าวบ่ต้องบรรยายเลย ฮะ สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาตัดไม้นะครับ ตัดไม้ไปตากแห้งไว้ครับ ตากไว้ประมาณ ปีหนึ่งครับ มาชมกันเลยครับ ไม้ไผ่สีสุก
ก็เรียกว่าไม้หยังก็ไม้ไผ่บ้านไม้หยังก็บ่
สีสุก
ไม้สีสุกแต่ตัวนี้
ตัวนี้ละปีกว่าวโยมเลย ดีเลย สปริงดีแท้
อ๋อ มื้อนี้ ลมเปลี่ยนทิศครับ ก็เลยไปหาเตรียมไม้ ไว้ ทำว่าว อันนี้เขาเรียกบ้านผมเขาเรียกว่า ไม้ไผ่บ้าน แต่ว่า ทางบ้านพี่บ้านน้องเอิ้นไม้หยังน้อครับ คอมเมนต์มาบอกหน่อยเด้อครับ มันไม้ เขาเรียกว่าไม้หยังก็เหรอ ไม้ หยังก็
สีสุก
ไม้สีสุก
ไผ่สีสุก
เตรียมไม้เตรียม ไว้เฮ็ดว่าว ปีนี้สิเฮ็ด ลองเฮ็ดว่าวเวียดนาม ว่าวอินโดลองเบิ่ง เตรียมไม้สีสุกเอาไว้เฮ็ดปีกเฮ็ดหยังมัน ไว้ประมาณ
6 เดือน
ประมาณ 3 เดือน 4 เดือนน่ะ 3 ถึง 4 เดือน
ดูลองตีผมดิ
พอไม้ เริ่มแห้ง เริ่มแห้ง โอเคเลยตัวนี้ เริ่มแห้งก็แล้วทำการ
ไอ้เหี้ย
เหลา
กัด
ครับรอชมกันครับว่าจะเป็นจังไดไม้หลายโพดล่ะครับ แต่ว่าเลือกเอา มืดไม้
ไม่นอกที่เราเก็บหนักเลย ดึงด่างออกไปตะปูเลย ทั้งหน้าทั้งทุกแล้วเตะใหม่เด้อ เล่มเหลี่ยม
โอ้กูนะ ไป ยอมมา
ระวังระวัง
ไป เลย เดิน
ครับ เรียงหัวตาไม้ไผ่ครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ดวงใหญ่เติบได้3 เมตร เมตรก็ยังใหญ่เลยเด้อฮะ
พาว่าเฮาเฮ็ดเกินไว้ซะก่อนไม้ เฮามันสิไปตัดสั้นไม้เนาะ
250
ถ้าเฮาเฮ็ด2เมตรก็ได้250ก็ได้
บ่เฮ็ดดอก3 เมตรใหญ่บ่รู้เว้ย
อ่ะเม็ดอะ ผ่านสั่นโพด ใช่ล่ะ เอามาห้องนี่
อันใด เอาตัวไหนมาหอ พูดนะ
เอาก็ตี
ออกดิ เก็บมือเนี่ยอยู่เด้อ ได้อยู่บ่
ไหน ได้ตั้งแต่อัน170 80 2เมตรนะฮะ
โอ้
3บ่ได้
ลองไง ฟังทีละนี้ไม่สินะ ฟังพูด เอาที่2 เมตรได้เลยนี่
โบมถอยนะ